ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตกันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชม วันนี้เรามาในเกมตลาดน้ำของค่าย PG ครับผมกับทุน100 บาท100 บาทเท่านั้นจากคุณผู้ชมวันนี้ทุนน้อยอีกแล้วครับผมนะขออนุญาต bet ไปที่สัก5 บาทก่อนเลยครึ่งราคา10 หมุนไป กำงามเปิดมาสวยๆหมุนแรกก็ไหลยาวๆแล้วสิไหลไปดิ เกิดเลเวล ตักเตอร์เกิดเลเวล108 บาท bet 5 บาทหมุนแรกเฟี้ยวๆคุณผู้ชมถือว่าต่อชีวิตคุ้มแล้วไม้นี้คุ้มคุณผู้ชมคุ้มสวยๆยาวๆไหลงามๆชมพู่แถวแรกสวยๆแน่นๆแน่นๆแล้วยังไงยังได้อยู่ยังเอาอยู่ไปต่อไหม ลั่นมา278 บาทนะคุณผู้ชมนะ สายทุนน้อยเราต้องเอาอ่ะ เราต้องเอาหน่อยว่ะสายทุนน้อย ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วแตกเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ก็รอบที่5ที่6เข้าไปแล้วนะครับผมนะ ยากเย็นอยู่เหมือนกันขอซื้อหน่อยละกันไป ถ้าเงินพอแล้วก็ซื้อเพื่อนเปลี่ยน5 บาทซื้อเข้าไปข้างในดูเช็คข้างในคุณผู้ชม กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่หมดไปเยอะนะคุณผู้ชมไม่ใช่ได้น้อยจริง ก็ขอให้มันบวกหน่อยวะ เอาหน่อยลูก เอาหน่อยลูก คิวมาสวยๆเปิดได้ดีเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดนะครับผมไหลสวยๆไหลสวยๆวายเต็มคาราเบลคุณผู้ชม แล้ววายมาอีกหนึ่งตัวสวยๆหนึ่งดอกต่อไหมเพื่อน แล้วไม่ต่อแต่ลั่นมาที่272 บาทนะก็เฟี้ยวอยู่คุณผู้ชมอีก8หมุนได้ลุ้นได้ลุ้น ยังไงต่อไหม ปั๊บ สวยๆหน่อยลูก สวยๆหน่อยลูก เอ้ยงามๆสวยๆ ไม่มีตัวไปต่อได้เหลือเชื่อป่ะเหลืออีก5หมุนคุณผู้ชม ใครที่แนะนำเกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้คุณผู้ชม คอมเมนต์แนะนำเกมเข้ามาได้นะครับ เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ โอ้ยาวๆเลยว่ะคุณผู้ชมข้างในไม่เท่าไหร่ว่ะเจ๊งอะนี่อ่ะเพื่อนซื้อไป375 บาทเนี่ย ลบแล้วเนี่ยไป bet 30ไป10หมุนเอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วเราอะ เราต้องเล่นใจใจหน่อยนะคุณผู้ชมนะกล้าได้กล้าเสียหน่อยลูก ไปเนี่ยถ้าลบมันก็ลบเลยแหละแต่ถ้าบวกมันก็บวกเยอะไง นี่แหละประเด็น กล้วยไม้มาสวยๆงามๆแล้วเป็นวายดอกนี้ไหลไหมไหลสวยๆคุณผู้ชมเต็มคาราเบล1ดอกเกิดเลเวลเกิดเลเวลอีก1ดอกแล้ว ต่อครับผมสวยๆแล้ววายยังอยู่แต่ไม่ออกว่ะ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม 3,318 บาทเฟี้ยวๆไป ไหลยาวๆลูกไหลยาวๆเจมาสวยๆแล้วเป็นวาย2ดอกแถวแรกออกหมดงามๆอย่างโก้โคตรโก้มะนาวสวยๆอีก1ดอกแน่นๆยังไงนี่ไงคุณผู้ชมถ้าเราแบบกล้าได้กล้าเสียเวลาได้มันได้เยอะนะแต่ถ้ามันลบก็คือลบไปเลยนะเจ๊งเจ๊งแบบรวดเร็วอ่ะ702 บาทเฟี้ยวๆงามๆอีก3หมุนคุณผู้ชม เอาแล้วหน่วงแล้วค้าง มาแล้วยังไงเพื่อน ไม่มีชมพู่เดี๋ยวสองเสียดายปะ ปัดเศษไปคุณผู้ชม ปัดเศษไปทุน100บวกมาขนาดนี้ก็สุดแล้วว่ะไปต่อก็น่าจะเจ๊งอ่ะดูซกเคไปสวยๆจะปัดเศษสักหน่อยจะปัดเศษสักหน่อยแต่ยังไหลแต่เบ็ด3 บาทยังไหลแล้วชมพู่มางามๆแน่นๆสวยๆหนึ่งดอกแล้วยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ยังออกอยู่ ต่อไหม ต่อเนื่องแบบต่อเนื่องคุณผู้ชมมะนาวแน่นๆ ลั่นมาที่238 บาทว่ะคุณผู้ชมเฟี้ยวจัด ปัดเศษไปปัดเศษไปยาวๆเราอะยาวๆยาวอยู่แล้ว ยาวอยู่แล้วปึ๊บ ยังจะบวกมาอีกเนาะ มาว่ะบวกก็เอามาคุณผู้ชมมา อยู่ในช่วงปัดเศษนะครับผมนะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมนะ วันนี้เราก็มาทุน100 บาทนะคุณผู้ชมนะ รัดมา 4,000 แล้วก็น่าจะหยุดยั้งกันเพียงเท่านี้ไม่งั้นน่าจะลบ นี่ดูตอนมันดูดดิ เรียบร้อยคุณผู้ชมก็ปัดเศษเรียบร้อยนะครับผมสำหรับทุน100 บาทของเราวันนี้ก็บวกมา 4,400 บาทถ้วนกำไรก็ 3,300 บาทถ้วนนะครับผมนะคุณผู้ชมก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยสำหรับเว็บค่ายที่เล่นก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะคุณผู้ชม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะอย่าลืมนะเพื่อความสนุกความบันเทิงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายจ้า